ปีเก่าเนาะเสี่ยจวนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี67ผ่านไปปีใหม่ก็มาเยือน
ปังๆเออ อืม
68นะคะขออวยพรนะคะ
สาธุสาธุ
เออ
เอา เสี่ยจวนอวยพร
เปิดว่าให้ FC เฮงๆปังๆ เออสุขภาพแข็งแรง ให้มีเงินมีทองหลายๆปีนี่เนาะ
โอ้สาธุ
เออ
สาธุ
รับเอาเลย
อะไรบ่ดีก็เทียบไปซะปีวันนึงหั่นเนาะ
ค่ะ
วันนี้เอาปีใหม่ให้มันเฮงๆปังๆ แต่บอกเลขคือเก่าหลัง <laughs> อยากได้รับด้วยทุกคนนะครับเด้อ
ไปเย็บจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมันว่า
แมนแมนแมนอันอีแดงเนี่ยเอาซะอีกเก็บนึงแล้ว
ครับ เอ อ
ที่แดงมาจอดอยู่ไกล
เออมันจอดพอดีเลยเอา
ไปเยือนเมื่อเรือเสียจวน
ครับ
เออเสียเพิ่นเบิ่งว่านี่เนาะ
เอาสายฝันเงินล้านครับผม
ว่านี่
ให้ออกคักๆ
นะ
เออเอาพอดี
กันว่า
เออ
อืม
ลากมาใหม่ๆเลยเนี่ย
มือเศร้าพ่อสมคิดเอาไปล่าง
เออ เนี่ย
ว่า
เออ
เออได้แล้วล่ะมันจะมาล่างเลยสิ
เอ อ
2071
ครับผม
หมุนเหรียญดีๆนะคะแต่ว่ามื้อนี้ปู่ว่า10ดูดู
เนี่ย
เรานับแบบว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเสียทองหอกกันว่า
ครับ
เรานับทีละตามละ10 10วันทูทีเราก็นับไปแล้วก็10 แล้วว่า
อืม
เอ
นี่ก็พิจารณาดู
อครับผม
เออวันนี้ที่ว่าเรื่องเรียกให้ฟังเด้อ
ครับ
เพราะว่าเมื่อได้กับฝันงามนั่นมันก็เป็นจังซั่น
เสีย
เออก็สามขึ้นกับฝันสามขึ้นแต่จะเลขตัวเก่า
ฝันป๊าดฝันสามขึ้นซ้อนดิครับ
เออฝันว่าเลขออก บนกับหกล่างกับหกว่าซั่นเอ้าก็เป็นจังซั่น
เอ อ บนกับหกล่างกับหกบาทนี่
แมนบนกับหกล่างกับหกแล้วพี่น้องเด้อให้พิจารณาเบิ่ง
สายฝันนะครับ
เพราะว่าผมฝันอ่ะ เนี่ยนะมันบ่พลาดเลยนะเห็นว่ามันเรื่องกับแปดแล้วก็วิ่งแปดเนาะได้
บ่พลาดครับบ่พลาด ครับแปดมาครับผม
แปดเยอะ แต่จะไปอยู่ทั้งหลักร้อย
งวด
ร้อย
ก่อนๆมาคู่เลยเด้
ร้อยหลักร้อยเป็นหลักร้อย
แมนคู่วันมาคู่กัน
1กับ2กันว่าเอาเสี่ยจวนวิ่ง1กับ2กันบ่งวดก่อนว่ามาคู่ครับผม
แมน วันนี้เพิ่นว่ามีหกทั้งบนทั้งล่าง
งวดเนี่ย
เออฝันว่ามีหกเออ
ความฝันน่ะ ฝันว่าจังไดครับคือว่ามีหกเครื่องบนทั้งล่าง
ฝันว่าเลขออกแล้วว่าเขาจะว่าถามเขาจะว่า เอามันออกตัวใดล่ะ ก็เลยว่า
นาง
หกหกเอียงว่าเลขล่างหกเอียงว่าเป็นคือหกหกนี่ล่ะเลขล่าง
โอ
อ้าว
้
เออมันก็เป็นลักษณะ เออ
วันนี้หกเป็นว่าบอกอยู่
เอ
ผมมีว่าดีหกที่ว่าการให้
อ
FC ลองซื้อไว้อัน ขึ้นไว้จักแต้มเลยเด้อฮะมัน
6667
เออเพราะมันย่ำฝันนะมันจะเป็นเจ็ดจังซี่นะหกเป็นเจ็ดจังซี่นะ
โอ้
ที่ว่าอันมันใจคือหก
มั่นใจคือหก
แม่น
คันว่า
คือที่เป็นหกเองว่า
หกนี่เฮ็ดจังไดก็มา
แม่นที่เราผมไปฝากไว้คือ เพราะว่าจะเป็น61คือ60นี่แหละ
ขอให้ติดหก
เออเพราะว่าจะเป็น60ถึง 61เออยักษ์คือ70กับ71ที่ผมบอกกัน
ยักษ์ขึ้นเนี่ยขึ้นเจ็ด 70
เอามามันก็มาตรงกันกับอันปู่ให้พ่อสมจิตมื้อเช้านี่แท้ยิ้มแต่งค่ายให้พ่อสมจิตแหม่ใส่จานให้คารวะปู่
นี่แหละ เออ แม่นบ่
เออ
ปู่บอกว่าให้60ว่าซั่นนะ60ตัวเดียวว่าซั่นว่าเอ้า
เตี้ยให้60บ่
ครับมาตรงคือมาตรงกันเด้ที่นี่
อามีเลย ที่ว่าสิบ่แม่นล่ะติ
สิบ่แม่นแล้วบ่
บ่เที่ยงย้ำมาตั้งว่าหลาย
พ่อบ่เว้าหลายดอกว่าซั่นว่า
ตั้งหลายคือ อืม
เออ ระบายค่าล้างรถ60บาท
60 บาท
60 บาท
คือ 6061ตัว
พี่น้อง
เอามาเข้ากันกับเสี่ยจวน
บัด ก็จะว่านับแต่ นับไปจังหวัดนี้ไปเด้อแล้วมันสิถึงจังหวัด
เออเพราะว่าปีใหม่เริ่มต้น
อืม
เดือนเริ่มต้นปีนะงวดแรกนะ
แม่น
ครับผม
ปีใหม่ปีเก่า
วันที่สองนี่เห็นบ่ออก
ครับวันที่สองครับผม
ปีเก่าก็เฮ็ดสถิติไปหลายเติบแม่นบ่
เออ ได้
บัดนี้ปีใหม่ได้ปีพ.ศ.
โอ้เสี่ยเพิ่นมาให้ของขวัญปีใหม่ดิพ่อ
2568
เออให้ปีใหม่เพิ่นนั่นล่ะ
แต่งตัวมาอย่างรอ
ให้กินก๋วยเตี๋ยวรอบ่นี่คือจั่งใด
สาธุเลย
แล้วแต่สิเฮ็ด ผู้ใดซื้อได้แล้วก็ไปซักก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้คือเพิ่นว่า
โอ้ ผู้ใดไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แล้วไปสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
แม่
เดี๋ยวทีมงานแม่เตรียมเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
ไปสั่งไว้เลยครับเพราะว่า
คือสิตั้งบอร์ดเนาะแม่เนาะ
วันนี้มั่นใจเพราะว่า มันฝันหลายคืนซ้อนสิ
ฝันหลายขึ้นซ้อน
ครับฝันหลายคืนซ้อน
เออเพราะว่า เหมือนกับว่าเด็กหลักเขาจะว่าออกของผมเลขบนจะเป็นตัวไหนเป็น60 06นี่แหละเขาจะว่าเรื่องว่าอยากเว้า
โอ้บ่อยากเว้าแห้ง
ว่าอยากเว้าแห้ง เออ
มันจะไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ได้ เอาเด้อครับ FC ผู้ใดครับได้ยินครับเสียความฝันของเสี่ยจวนแล้วครับเพิ่นว่างวดนี้6นะผู้ใดติด6เนาะครับเนาะ
อืม
ไปนอนสั่งกินก๋วยเตี๋ยวถาเลย
แม่นะคือแป้งก็ขึ้นไปเลขเจ็ดเลย
<laughs> เอ้า คันแม่น8 8เป็นเลข7
เออคือ70 71จังซี่แหม
อ่ะคือ 70โอ
เออว่ากันไว้ที่สุดๆกันไว้แต่ตัว้มากที่สุดคือ
ครับคือ 70 71
เออคือมากนี่คือรักหกแหละ
กัน71
คือว่าจะให้ FC บ่ผิดหวังหรอก
เน้นหก ครับ
ให้เพิ่นเฮงๆปัง
เพราะ ของเสี่ยจวนมาหกแม่นบ่คำนวณแล้ว
ๆ เออฝันได้
มาหก
บัดนี้ของแม่ครูบาดเนี่ยเอาลืมเว้าฮู้จัก
เออ
ของแม่ครู่
บ่ได้เว้ามา
เออ
ครับผม
ของแม่ครูคำนวณได้มาหกกับมาหนึ่ง
6 กับ1บาทนะครับ
เอาว่าจะออกห้อง ว่าจะออกห้องพันหกหนึ่งอีก
เอางวดมื้อนึงไงแม่ครู่คำนวณได้เข้าบนเขาล่างเด้
ค่ะขอบคุณ
แม่นบ่
ครับ
ครับ
เออ
บนล่างของแม่ครู่ของเสี่ยจวนก็มาหลักหนึ่งมา
แม่น
ปีใหม่เด้อค่ะปีใหม่มาหกกับมาหนึ่ง
หลักร้อย ครับ ของแม่ครู่มาหกกับมาหนึ่ง
ถ้าติดหนึ่งกับ17
แม่นคือกันนั่นล่ะเออ
ค่ะ
ครับหัวตะบวกด้วยนี่ครับ
17 บ่ต้องเว้าบ่เว้าค่ะ
หัวตะเว้าคือกัน
ลองเบิ่งหามันถูกเนาะ
ติดเรื่อง คันแม่ครูมาก็สิมา17 19จังซี้
17
แม่นแม่น
ติดหนึ่ง
19
คันมีหกก็
หกเก้าแล้วมันเป็นหก
โอ๊ยเอาแล้ว
6996นั่นมันเป็นห้า
สั่งแล้ว100ใบละ
6996
สั่งไว้แล้ว100ใบแล้ว
เออถ้ามีตัวไหนก็ยากที่ว่าให้มันติดหกแหม
ให้ติดหก
เออถ้ามักเก้าก็เอา96 ใส่
โอ้คันบ่ทีมหกนี่บ่อึดอยู่อึดกิน
แม่นถือตลอด
เอาสาธุสาธุ
เออถึงตลอดนั่นหลังวันนี่คือว่าถึงตลอด
สายแลนมันบ่
แล้ว ขอโทษนะที่มันจะออกบนล่างหลังวัน
กับสายแลนเงินล้านเนาะครับเนาะสายฝันเงินล้าน
เออ ขอโทษล่วงหน้า แล้วที่ออกบนล่างด้วยมันเพราะว่าปันมาทั้งของทั้งบนทั้งล่างมันของอีว่าหลายแท้
เออครับโอ้ FC ว่าสาธุสาธุว่าเสี่ยจวนไม่โศกกับแม่ครูไม่โศกแล้วท่านว่า
เออว่าอยากให้หลาย
ค่ะ
เออ
ตัวเราให้เขียนโลด
แม่ครูก็หยิบจับไว้หลายอยู่เนาะค่ะ
อืม ครับผม
69 6996
คือวันก้อนนั่นนะ แต่ประมาณแต่ว่ามีแปดเนาะให้วิ่งแปดแล้วเพื่อจะวิ่งหั่นนะ
ครับ ครับผม
ไอ้ยิ่งเขาเจ็บเลยยิ่งไปวิ่งไปราคาเอาเงินพร้อมเลยอ๋อคือบ่เมียบ้านเขาหั่นเนาะ ต้องเมียบ้านก่อนแม่จะไปทาโลดว่าเดี๋ยวเขาซื้อแล้วก็จะทาเนาะ
บ่ต้องกลับบ้านเต้
เออสิทาแล้วยังจะมือหนีมาสัญญา
<laughs>
นี่จะสร้างเนาะมันก็จะคือกันอยู่ละหกวัน
ครับ
ไปทาเอาเองละบัด พ่อเขียนไว้ยังไปทาเอาบัด
โอ้
เออ
งวดนี้คือมาหกให้ตัวเดียวเลย
หกตัวเดียว
พี่น้อง
อืม
เอาหกตัวเดียวระวัง6160เด้อ
แต่ยังว่ายังในความฝันอ่ะคือเขาจะว่าเออ
61 60 69
ครับผมเออ
คือเขาจะว่าหกหกล่าง บทออก60ถึง61นี่แหละเขาจะว่า
ในความฝัน
106 เออยังความฝันจังซี่
อ้างเทียบอกคนล่างความบ่ซั่นบัดนี้
อืม
โอ้ปาดเอาเด้อ FC
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาที่
เสี่ยจวนกับแม่ครู
106 กันเลขรวดอันเยี่ยมมาแล้ว10
ครับถึงรถไอ้คันเหลี่ยนี่ไอ้คันเหลี่ยเนี่ยปู่บอกว่าเสียอันยังก็ไปขายออก
ขายให้มันออก
คันแดงก็บ่ให้ขาย
ไปขายออกเออแม่นเราบอกตั้งแต่ตอน
เออ
เออ
ก่อนเนาะ
ครับ
เลขรถ 616
61 61เนี่ย
เออ
แม่นบ่61
ปู่บอกว่าให้เอาคันแหล่น่ะไปขายออกFC ครับพิจารณาเอาเด้อ
เออเบิ่งเอาคิดแล้วน่าเอาเนาะ
ครับ
เออพ่ออันงวดนี้ก็สิถือใส่ปีใหม่ตลอดไปเด้อ
สาธุสาธุ
ถือว่าให้โชคใส่ปีใหม่
โชคปีใหม่
แม่นวันที่ 2แล้ววันที่16ก็สิถือไปเรื่อยๆอีกแหละ
แต่ว่าคันมันมาบนมาล่างมันสิน่าเกลียดเพิ่นว่าเสีย
เออ
ขอโทษล่วงหน้าก็ยัง
<laughs>
ขอโทษล่วงหน้าใช่ไหมยังเออที่อายคนที่แล้วออกบทล่างเนาะ
เออ
เออออกบทล่างก็ยังไข่อยู่
ครับ FC บอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยจวนมาแบ่งปันแนวทางกับแม่ครูว่าซั่นว่าเออบัดนี้มันมาความฝันมาทางเดียวกันมันง่ายเด้บัดนี้
มันคือเนาะมัน
แม่น
เออ
จับจุดได้เลยเนาะ
ครับจับจุดนึง
บัดนี้เขาไม่คู่ได้6กับ1
ได้ 6
เออ
นะคะพิจารณาเบิ่ง
กับ 1
เออไปจำไป
นะคะ
ครับผม
เอาเด้อ
เออ
6กับ1ผู้ใดมัก1ก็ได้เด้
เออครับ
เออได้เกียรติจะฝากกันแม่
17
เออ
เออ
10
เออ
ได้ไหมล่ะเนี่ย
นะคะ
ครับ0717ครับผม
พิจารณาเบิ่งนะคะ
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับเพราะว่าเอาไปล่างให้ออกก็เด้
ก็แล้วแต่สูตรไผมัน
ครับ
เออ
ไปล้างให้ออกเลย
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เรื่องอยากให้
<laughs>
FC มันถือมาทุกคนนั่นแหละ
โอ้สาธุสาธุครับ
เว้าอยู่นี่อยากให้ถือมาทุกคนอยากให้มันมีเงินเนาะ
มีเงินกินปีใหม่นะ
ครับผม
เออกินปีเก่าแล้วก็กินปีใหม่ตื้มกันอีก กินที่มันปีแล้ว
<laughs> ครับผม
เออ
ครับ
ฝันตั้งปี
ว่าให้ร่ำรวย
เออ เออ
ครับขอบคุณเสี่ยจวนครับแม่ครู่หลายๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ FC
ให้พ่อมันก่อน
ไอ้พ่อดีกว่าอ้าวเลยครับ
อายกมือคืน
ยกไปกิน
อายุวันโนสุขังพระลังร่ำร่ำรวย
สาธ
เฮงๆตลอดปีตลอดไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ุ สาธุสาธุครับผมนี่แหละครับเสี่ยจวนเนาะครับถึงเพิ่นสิยากการยากงานปานใดนะครับธุรกิจเพิ่นหลายครับเพิ่นก็ฮอดมือนะครับเพิ่นนัดแล้วเพิ่นก็มาแบ่งปันแนวทางให้คือเก่าครับมาแบ่งปันแนวทางความฝันนี่บ่อยากเว้าหลายว่าซั่นว่า ย่านหาซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ อันนี้ความฝันของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะครับเพิ่นอยากเว้าหลายว่าซั่นว่าคันผู้ใดอยู่ใกล้แผงลอตเตอรี่ฟ้าวไปดึงไปหยิบไปหาไว้ ครับคันผู้ใดบ่ทิ่มหก คือบ่อึดอยู่อึดกิน
มากกว่า
สำหรับเสี่ยจวนเพิ่นจับคู่ให้แตงโม จับคู่ให้เนาะครับ ครับงวดนี้นะครับแล่น6ครับวิ่ง6คันผู้ใดบ่ทิ่ม6บ่อึดอยู่อึดกินครับจับคู่ให้60 61แล้วก็70 71เป็นถ้ามัน8ว่าซั่นนะว่าแล้วก็ติด69พร้อม อันนี้เป็นแนวทางของเสี่ยจวนครับสำหรับให้ตัวเดียวงวดนี้มา6ตัวเดียวแขนๆ ครับ สำหรับของแม่คู่ครับของแม่คู่หอมหวนเฮาเนาะครับเนาะครับของแม่คู่มา6กลับมา1 ของแม่คู่มา6กลับมา 1ครับว่างไหน
ค่ะ ค่ะมื้อเช้านี้แม่ครูเราก็ลืมเนาะค่ะ บ่ลืมบอกว่าเลขคำนวณค่ะ
โอ้เลขคำนวณของแม่คู่6กับ1นะครับเด้อ ครับอันนี้ของเสี่ยจวน ครับวิ่ง6ตัวเดียว เสี่ยจวนวิ่ง6ตัวเดียวนะครับเนาะ
เที่ยวเราไป
ครับผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเราโซ่มันมาแตงโม ครับ071นะครับเพราะว่าพ่อสมคิดเอาไปล่างออกแล้วนะครับยิ้มกับทำเฮียม่อนอยู่นี่แหละครับ ทำเฮียม่อนน้ำ70นี่ละ ครับผม7071อาสาธุสาธุครับมาทักทายมาเด้อครับ ถ่ายทอดสดให้ FC ได้เบิ่งได้ชมครับผม ให้นั่งแตกสวดๆที่หอปูครับ ต้อนรับปีใหม่ ครับหลายผู้หลายคนครับคุณพ่อสมจิตท่านก็อยู่นี่เอ้าพ่อเขามาอีกแล้วด้วยบัดนี้เนี่ยเบิ่งดู
แล้วไปล่างแล้วได้เจ้าเขา
อย่างนี้ ครับครับพ่อเราเสียเขาอูแล้วเนาะแล้วล่ะครับพ่อเบิ่งดูครับได้ความศรัทธาเนาะพ่อเขาเสียไอ้ทั่วงอกเอาเก้าอี้ออกให้พ่อเขานะเก้าอี้ตัวนี้ ครับพ่อเราเสียรถเขาอูนะครับเนาะ ให้มันออก70 71เนาะครับให้โชคๆมันๆพอสมจิตเล่าไปล่างออกแล้วครับผมโชคๆมันๆสำหรับเสี่ยจวนสายฝันเงินล้านหรือว่าเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับเนาะ งวดนี้2มกราคมพ.ศ. 2568ครับวิ่ง6ตัวเดียวครับเสี่ยจวนเนาะครับเนาะแล้วก็แม่คู่ครับแม่คู่หอมหัวเน่าเลขคำนวณครับมา6กับมา1นะครับเด้อเลขคำนวณของแม่คู่หอมหวนครับงวดวันที่2ครับ มกราคมพ.ศ. 2568ครับของแม่คู่มา6กับมา1นะครับสำหรับแม่คู่ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ไว้ก็คือ19 17 16 97 69นะครับ แบบบีบ3เทีย แสดงว่ามาแท้แน่นอนสันว่าจัดไปเสียทั่วงอกโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับปีใหม่นี้ขอให้ FC ลูกหลานขององค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่คู่หอมหวนทุกผู้ทุกคนหรือว่า FC ของแอดยิมครับโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับขอให้แนวบ่ดีนะครับสิ่งบ่ดีครับให้ไปกับปีเก่านะครับเนาะปีใหม่นี้ครับขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆด้วยบารมีองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาและก็แม่คู่หอมหวนพาลูกศิษย์ลูกหาครับให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับวันที่2ครับมกราคมนะครับขอให้โชคๆมันๆครับวันที่2นะครับ ครับ FC ทั้งจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อทั้งจังหวัดขอนแก่นครับ ผู้ใดสิไปนะครับชมนะครับคอนเสิร์ตครับ หรือว่าแม่คู่หอมหวนพร้อมกับพ่อสมจิตบ่อทองครับที่บ้าน นู่นนั่นก็ บ้านนู่นเนี่ย บ้านนู่นนี่ก่อน บ้านโน่นอุดมครับบ้านโน่นอุดมครับช่วงกลางคืนนะครับเด้อครับจะมีแม่ครู่หอมหวนพร้อมกับพ่อสมจิตบ่อทองพร้อมกับทีมงานของแม่ครู่นะครับเนาะเรื่องแอดยิมแอดแตงโมนี่แหละครับหลายผู้หลายคนนะครับเดินทางไปม่วนอาหารน้ำกันนะครับไปเป็น แรงใจให้แม่ครู่นะครับเนาะขอฝากชุดใหม่ของแม่ครู่พร้อมครับชุด แต่งร้องคู่กับอาจารย์สมจิตนะครับเนาะสมจิตบ่อทองอดีตรักกุหลาบแดงและก็คาดซีเมนคู่และก็เสียงแค้นแท่นใจนะครับเด้ออยู่ในช่อง YouTube ของแม่ครู่ครับขอไปเบิ่งในช่อง YouTube ของแม่ครู่ครับแล้วก็วันที่6ที่วันที่6ครับเป็นวันเกิดของแม่ครู่หอมหวนเฮาครับ FC บ้านไกลเรือนเคียงครับที่มาร่วมครับงานวันเกิดของแม่ครู่ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อครับ คันเวลาเหลือแม่ครู่บอกว่าสิมีการเนาะครับให้ร้องเพลงเนาะครับผู้ใดร้องได้จังซี่ ครับก็สิมี ของ ไอ้ของนั่นของแม่ครู่แหละครับเป็นของขวัญปีใหม่เนาะครับจากแม่ครู่ให้ครับผมให้สุขๆมันๆนำกัน ครับผมตัวเลขของเสี่ยจวนก็คือ6ตัวเดียวสำหรับจับคู่60 61 70 71 69นะครับเนาะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ